สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เนื้อพิคันย่า fever มากนะครับ ก็เลยหยิบมาทำอีกสักเมนู นะครับ วันนี้เราจะมาทำ กะเพราเนื้อพิคันย่ากัน นะครับ ก่อนอื่นก็เตรียมตัว เนื้อพิคันย่านะครับ อันนี้ก็ประมาณ สองร้อย กรัม นะครับ ผมก็เตรียมตัวกระเทียมกับโรสแมรี่ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเนยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการย่าง พิคันย่าครับ ที่เคยทำในคลิปที่แล้วด้วย เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้ เครื่องกะเพรานะครับ ผมก็ตำกระเทียมนะครับ กับพริก พริกสด แล้วก็อันนี้มีพริกแห้งด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมใบกะเพรานะครับ มีน้ำตาลนะครับ น้ำปลานะครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสหอยนางรม เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองทำกันดูครับ
ครับก่อนอื่นก็คือผมจะเตรียมตัวซอสผัดกะเพราไว้ก่อนเลย นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาตอนผัด นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะใส่ตัว เครื่องปรุงเข้าไปรวมกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัว น้ำมันหอยนะครับ ก็ใช้สองช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาซีอิ๊วขาวเข้ามาใส่อีกสักสองช้อนโต๊ะ นะครับ ก็เตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนผัดจะได้ง่ายด้วย แล้วอีกเรื่องนึงคือก็กลัว ถ้าผัดนานไปเดี๋ยวเนื้อมันจะสุกเกินไปด้วยนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายเข้าไป ประมาณหนึ่งช้อนช้อนชานะครับ แล้วก็ ผมจะแต่งสีนะครับ นิดนึงด้วยตามสูตรก็จะใส่ตัว ซีอิ๊วดำนะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ นิดนึงที่ว่าเนี่ยก็ประมาณนะประมาณ เกือบเกือบครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนให้ ส่วนผสมมันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้น เราก็จะเอาตัว น้ำปลานะครับ น้ำปลาใส่ไปสักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ โอเค ก็คนให้เข้ากันครับ ตรงนี้นะครับ พอคนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ ส่วนผสมนะครับ ที่ตอนผัดกะเพรานี่ก็ไม่เสียเวลาเลยนะครับ โยนลงไปทีเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลงมือกันต่อครับ ในส่วนของตัวเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อเนี่ยมาย่างก่อนนะครับ ก่อนย่างนี้ผมก็จะเตรียมเนื้อเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัว พิคันย่านะครับ มาหั่น ไอ้ตรงที่เป็น ผังผืดที่เป็นเอ็น แข็งๆเหนียวๆนะครับ ออกไป ให้หมดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวแต่งนิดนึง นะครับ ก็มันจะมีตัว เอ็นหนาๆนะครับ ด้านข้างครับ สำหรับฟันไม่ค่อยดีอย่างผมนี่ก็ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกินยากนะครับ ก็ แต่งนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ชิ้นเนื้อตัว พิคานย่าเราแล้ว ชิ้นนี้ก็น่าจะประมาณสักสองร้อยยี่สิบกว่ากรัม นะครับ ทีนี้ผมก็ จะเตรียมการก็คือเอาตัวพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ ตัวเกลือนะครับ เอามาโรยเข้าไปทั้งสองหน้านะครับ ก็ โรยได้เลยนะครับ ตามความชอบเลยนะครับ ผมก็จะชอบตัวกินพริกไทยเยอะๆหน่อยนะครับ ก็ โรยเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวเกลือก็เช่นกันนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านของเนื้อนะครับ เราก็จะ ทำเหมือนกันนะครับ โรยด้วยพริกไทยก่อน แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ เตรียมเนื้อก็ไม่ยากครับ จริงๆแล้วใช้เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เนื้ออร่อยๆ ครับ ต่อไปเราก็จะมาย่างเนื้อนะครับ ก็ตั้งกระทะเลยครับ ไฟแรงนะครับ เบื้องต้นก็เช็คเลยกระทะเราร้อนหรือยังนะครับ เอาให้แรงๆเลยนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวผมก็จะใส่เนยไปก่อนนะครับ โอ้โห เนยละลายเร็วมาก กระทะอย่างร้อน นะครับ ก็ เอาเนื้อลงได้เลยครับ เราก็จะ ย่างเนื้อนะครับ สูตรผมก็ประมาณหน้าละหนึ่งนาทีนะครับ ไม่ได้มีเทอร์โมมาวัดด้วยนะครับ ก็ น่าจะได้เนื้อที่ มีเดียมแรพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ ค่อยๆย่างไปครับ เราก็ เติมเนยเข้าไปนะครับ เพิ่มกลิ่นเข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็เอาโรสแมรี่กับกระเทียมใส่เข้าไปด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะได้ มีกลิ่นของตัวทั้งกระเทียมทั้งตัวโรสแมรี่นะครับ เราก็จะค่อยๆย่างไปครับ ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็เอาเนื้อไปคลุกกับตัวเนยกับ ตัวเครื่องเรานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถจะปรุงเพิ่มได้ นะครับ ผมก็ ชอบกลิ่นพริกไทยนะครับ ก็ใส่พริกไทยลงไปเพิ่ม นะครับ จากที่เราใส่ไปอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่เพิ่มได้เลย แล้วก็ครบแล้วนาทีนึงเราก็ พลิกหน้านะครับ ตัวเนื้อเรา นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะย่างเนื้อทั้งสองด้านก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาส่วนที่เป็นไขมันของตัวพิคานย่านะมาจี่กับตัวกระทะ ในตอนสุดท้ายนะครับ โอเค ควันขโมงครับ ตรงนี้กลิ่นเนื้อเราจะ หอมนะครับ เตะจมูกขึ้นมาทันทีนะครับ พอครบนาทีนะครับ ผมก็จะเอา ตัวไขมันนะมา จี่กับตัวกระทะนะครับ โอ้โห ควันขโมง นะครับ ก็อันนี้ก็ สังเกตได้เลยครับ มันก็จะได้ที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ตามความชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาเนื้อนะครับที่ ย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไปพักไว้ก่อนนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาที นะครับ ก่อนที่จะไปลงมือผัดกันต่อนะครับ
หลังจากที่เราพักไว้
เราก็จะเริ่มหั่นตัว พิคันย่าแล้วนะครับ ก็ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ เตรียมเอาไป ผัดกะเพรากันต่อนะครับ ตรงนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยครับ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ หั่นให้มัน หนาๆหน่อยได้นะครับ เนื้อก็จะเป็น ประมาณมีเดียมแรพอดีนะครับ ข้างในก็จะออกแดงๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปผัด กับกะเพรามันจะเจอความร้อนต่อนะครับ ถ้าใครทำตรงนี้สุกเกินไปนะครับ มันจะ ทำให้มันเหนียวได้นะครับ ครับ เนื้อบางส่วนวันนี้ก็แบ่งไปเป็นสเต็กนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อมา ทำกะเพรากันต่อครับ ก็ตรงนี้ก็ ตั้งกระทะเลยครับ ร้อนๆนะครับ แล้วก็ เราจะใส่ตัว น้ำมันลงไปนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพอกระทะได้ที่แล้วผมจะเริ่ม ลงมือเลยนะครับ ก็ อันนี้ผมเตรียมตัวซอสกะเพรา ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอดีกับปริมาณเนื้อที่เตรียมไว้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเบื้องต้นมาเลย โอ้ กระทะดีนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว กระเทียมนะครับ แล้วก็พริก ที่เราตำไว้นะครับ เข้าไปผัดก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะแสบตานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาซอสนะครับ ที่เราเตรียมไว้มาใส่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะผัดนะครับให้มันเริ่มมีกลิ่น นะครับ ทั้งพริกทั้งเครื่องนะครับ แล้วก็ซอสต่างๆนะครับ พอได้ที่แล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเอาตัวเนื้อนะครับ ที่เตรียมไว้เนี่ยมา มาใส่เลยนะครับ แล้วก็ผัดด้วยความรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่อยากให้เนื้อมันสุกจนเกินไปมากนะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ผมใช้ไฟแรงนะครับ ก็คนให้ตัวเครื่องนะครับ เข้ากับเนื้อ เข้ากับใบกะเพรานะครับ ก็เรียบร้อยครับ
ครับจัด ข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็ เอาตัว กะเพราพิคันย่าวางครับ เรียบร้อยครับ กะเพราเนื้อพิคันย่าเรา หอมน่ากินมากครับตรงนี้ ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ